กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงสิมาอัปเดตพี่น้อง มีในส่วนของทางเอฟซีฟาดกันเดือดอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดเนาะ กะสิเป็นในส่วนของทางเอฟซีเพิ่นกะได้ฟาดเดือดถึงค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ถ้าเอฟซีท่านนี้เพิ่นบอกว่าทางโตเกียวมิวสิกนี่ก็คือกระแสมีแค่ชั่วคราวเท่านั้นละ ว่าทางวงแพรวพราวเขาดังมาแต่บ่ทันละมีโตเกียวแล้ว ว่าซั่นว่า ก็คือนักร้องผู้ใดสิเอาชีวิตไปฝากไว้กับกระแสชั่วคราว ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าถึงบ่มีผัวเขาก็ดัง บ่ได้ดังย้อนผัว ว่าซั่นว่า บอกว่าทางแพรวพราวนี่ ถึงบ่มีบอสบิ๊กตอนนี้แล้ว เขาก็ดัง บ่ได้ดังย้อนทางผัวเก่านั่นล่ะพี่น้อง แล้วก็บอกว่าทางนักร้องคนศิลปินเนาะของวงแพรวพราวแสงทองนี่ ก็คือน้องเพลงนี่เขาฉลาดสุดๆแล้ว ที่บ่ได้เลือกไปอยู่วงโตเกียวมิวสิก ว่าซั่นว่า เพราะว่าเดี๋ยวก็ตกงานดับ ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลังจากนั้นพี่น้องเพจบักเปียกไม่ทนพี่น้อง ก็เอามาแขวนเนาะ มาโพสต์บอกว่า มาอีกแล้วเม้นแบบนี้ อยากอายบ่ ลูกสาวงานวงแทบกะบ่มี ว่าซั่นว่า ลูกน้องสิกินมาม่าอยู่แล้ว ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยเป็นประเด็นกันอีกแล้วพี่น้อง ทางเอฟซีบอสบิ๊กเข้ามาฉะกันเดือดพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ดังตรงไหนก่อน ว่าซั่นว่า เพิ่งสิมีคนมารู้จักตอนผู้ใหญ่บ้านนี่ละ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละทางคอมเมนต์เนาะ บางท่านก็บอกว่า เฮ็ดบ่ได้เสี้ยวขี้เล็บเด็กน้อยเลยอิจฉาเขาบ่ ว่าซั่นว่า โตเกียวมิวสิกงานเขาเต็มตลอด บ่พากันมืนตาเบิ่งบ่ ว่าซั่นว่า บางคนก็บอกว่า เบิ่งในไลฟ์สด เบิ่งในติ๊กต็อก นับคนได้เลย เวลาคนไปเบิ่งนั่น ยังสิว่าเจ้าของดังอีกอยู่ติ โตเกียวเขาพาลูกน้องเขาไปเที่ยวเมืองนอกเมืองนา เจ้าของพาไปไสแน่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง ฟาดกันเดือดระหว่างเอฟซีสองฝั่งเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็บอกว่าตาลิโตนเนาะ สงสัยหัวกะตื่นว่าทางโตเกียวมิวสิกเขาอยู่ได้เพราะกระแส มืนตาเบิ่งแน่ กระแสเขาดีขนาดใด ตารางงานเขาเต็มซุมื้อ บางมื้อสองงานพุ้นนะ ว่าซั่นว่า บัดทีนี้ลูกวงเจ้าของนั่น ใกล้สิขาดสารอาหารแล้ว ยังสิมากล้าแซะอีกอยู่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง มีบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า อย่าเว้าใส่กันหลาย วงไผวงมัน สงสารพวกเขาแน่ ก็คือมักฝั่งใดก็เบิ่งฝั่งนั้น อย่าแซะกันหลาย ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า ว่าเจ้าของเกิดก่อนดังก่อนติสู ว่าซั่นว่า หาเงินได้หลายส่ำบักน้อยๆ เกิดทีหลังบ่ล่ะ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของประเด็นดราม่ากันเดือดตามเคยพี่น้อง แล้วพี่น้องล่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้เนาะ พี่น้องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เนาะ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า